เจอกันที่สนามบินอีกแล้ว vlog นี้เราก็จะไปเชียงใหม่ในรอบกี่ปีของกูว่า3 ปีเนาะ
นำติดตัวขึ้นอากาศยานได้
สมาชิกอีกกลุ่ม
ไม่เกินปริมาณที่กำหนด
ทัวร์จีนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มึงขวดนั้น
ทำไมเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้
ขวดนั้นใช้ไม่ได้แป๊บเดียวเอง
เกิดอะไรขึ้น What happened เกิดอะไรขึ้น
โดนทิ้ง cleansing oil
เพราะ
คือมันเกิน100 ml
ก็มันเกินแล้วใครผิดเรื่องนี้ใครผิด
แล้วเสียดายมากคือ
เรื่องนี้ใครผิดคะ
เสียดายมากคือลืมดูค่ะ
เรื่องนี้ใครผิดคะ
ลืมดูมันเกินหรือเปล่าอันอื่นคือไม่ได้อันอื่นคือผ่านหมดเลยขวดนั้น600
กี่บาทคะ
กว่าบาทยังไม่ได้ใช้เลยใช้ไปนิดเดียวเองเสียดาย
โดนโยนแล้วหนึ่ง
โอ้
มีไก่ฉีกเอมิลี่เท่านั้นมา
เขาตั้งยัง
นี่สมาชิกใหม่
เราถ่ายรูปก่อน
แต่ว่านัดน้ำตาล
มีน้ำตามายังไม่
นัดน้ำตาลไหนนี่น้ำตาลอะ
ขนตา ขนตายังไม่
นี่
มีน้ำก็ไม่ให้แทบไม่น้ำตา
น้ำตาลหนึ่งน้ำตาลหนึ่งนี่น้ำตาลไหนน้ำตาลไหน
นี่น้ำตาลเข้มนะ
กินอีกแล้วกินอีกแล้วค่ะลงเครื่องยังไม่ทันไร land ปุ๊บกินเลยกินอะไรอ่ะ
ไอซิม
ไอติมอะไรเดลิควีน5 คนต้นนี้ไหมริมนี้ไหมโอ้โหสั่งกันท่วมๆพี่อยากกินสองเดี๋ยวแบ่งข้าวเหนียวข้าวกับฉันไหมนี่ก็จะได้กินมาอีกร้านหนึ่งแต่คือกินหมดแล้วไม่ได้เก็บฟุตอะไรเลย
แต่ละคนนั่งตลอด
นั่งเลยมีคนเขาเดทกันตรงนี้ตึกแล้วก็เราออกมาตรงนี้ใช่ไหมล่ะแต่อันนี้ก็คือไหนไม่อิ่ม
ไม่อีเหมือนเขาว่าเป็นเกลียด
คอนเทนต์ได้เกิดขึ้นแล้วทุกคนหนึ่งก็คือร้อนอ่ะ ไปลง ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ คอนเทนต์ได้เกิดขึ้นแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย ฟุต เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
คือ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
ตั้งตำนาน
อุบิเหตุสร้างตำนาน
เป็นตำนาน
ที่ไม่ใช่ที่เรามองรถตรงเนี้ยคือมันโล่งแล้วไงแต่ ใช่แต่เราไม่ได้มองข้างหน้าใช่เขา
แต่เราไม่ได้มองหน้า เป็นอะไรไม่ได้ มาแต่งตัวกันนะคะ นี่หนึ่งพี่อ๋อม นี่กาลเกตหรือกาลลอง นี่เพื่อนหนูอีกคนหนึ่ง
ฉันสองคนคือร้ายมาก
หนูก็เป็น คนดีแบบ
พี่จอยเยอะกว่าลูกบัส
อ๋อไม่งั้นต้องมัดนมโชว์นมเหรอ
กอปแล้วหนึ่ง
แป้งกันมั้งสิ
นี่ดูคนบาปสองคนดิ
ผัดกันใคร
เป็นไง
วันนี้กูกับน้ำมาในธีมนางร้าย
ใครเขาจะเป็นเดี๋ยวสบายใบสบายสีเดียวกันเลยนะแม่
จัดไป
เป็นไง แต่ละคนอายทราบ
ว่าไงอีซ่องปีบ ถูกไหม
ไอ้ที่1 ชั่วโมงคืออะไรอ่ะ
เข้าตอนไหนออกตอนนั้นเช่นเข้าเที่ยง
กดยังกดเลขสองยังกดเลขสองยัง
เออ
ตำนาน
อ๋อต้องแตะปะวะ
เออต้องแต่
ตำนานอีกแล้วนะ
สองวิวที่สองวิวเนี่ย
อันเนี้ยอย่างนี้ไม่หวิวแต่ถ้าเกิดเป็นอย่าง
จริงๆอาหารเช้านี้สามารถสั่งมาทานได้เลย4 ชั่วโมง ก็คือแบบตอนเช้าไม่หิวอย่างเงี้ยก็คือค่อยมากินตอนเย็นแล้วก็
ห้องวันนี้นะคะ
หาน้ำไม่เจอนึกว่าเดินไปกับใครแล้ว
อันนี้ฟิว ทางเดินขึ้น ทางเดินขึ้นเป็นไงคะทุกคน
เฮ้ยตอนลง
เออ
ตอนหน้าแตกจังเลย
เตยตอนลงต้องหิวแน่เลยอ่ะ
<laughs> กล้ามขาขึ้นนะทุกคน ทุกคนสู้ๆนะ ถึงแล้วโต๊ะที่จองไว้นะคะ ขอบคุณค่ะหนึ่งถึงจะน้อยดูการทุ่มเท เกิดเหตุการณ์อะไรจ๊ะ
แล้วลมมันแรงด้วยไง
ควันแล้วคือปิ้งตรงนี้ ไปกระทบนู่นชาวบ้าน ชาวบ้านโดนแล้วหนึ่ง
มึงเต็นท์ลอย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 
เกิดอะไรขึ้นแต่ลอย ฝนตกนั่งสวยได้แป๊บเดียว ไปขึ้นคะคุณนา ฝนตก ตกหนักด้วย ไปไหนจ้าเพื่อนเอ
แต่กระโดดลงมาแต่แบบ อันนี้บูมแมลงเหรอ
ป้าวีโอจะลงวอล์กค่ะ ไปไหนต่อพี่อ๋อมวันเนี้ย
เดี๋ยวเราจะไป
ขึ้นหน้าขึ้นผมค่ะ คอนเทนต์แล้วเนอะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปเข้าห้องกัน สภาพอ่อมสปินาแล้วตอนนี้
อ๋อแม่อะไรดูพุงด้วยเตอดูพุงด้วย
โอ้ดูดิ
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ไอ้นี่ไงเทเลทับบี้ไง
โอ้ไม่ไหวนะ
เป็นไงเทเลทับบี้
แข็งยังกับลูกทุเรียนเลยตอนเนี้ยยกเว้นเหลือมีหนาม
สรุปมอม มอมเลย
มึงยังเดินไหวอยู่เหรอ
สรุปมอม
เอาอีกแล้วนะ
คือสรุปกูมาแล้วไม่ได้
ไป
บ้านหนังสือไม่เจอ
มาอ่านหนังสือกันนะจ๊ะพานักเรียนมาอ่านหนังสือกันนะจ๊ะ โล่งมาก เออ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  เออ เออ ไปได้
แพ้สติเลยแม่
ยังไงคะ ไปไหนต่อ
เฮ้ยเข้ามาแล้วป่ะ
ไปไหนต่อ รถมาแล้ว รถเข้าสารเลยปะ ร้านนี้ตรงนี้กับตรงนี้ เอ๊ะ เออ เอ๊ะ สองสอง เออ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  น้ำ กินกี่แก้ว3 แก้วเท่านี้เลย3 แก้วเท่านี้เลย เพื่อนน้ำคิดว่าไง
สองติดลมค่ะ น้องติดลม
ไปโกโก้กลับโรงแรมกันนะคะวันนี้
เราต้องหาเสื้อใหม่สักหนึ่งตัว
ไปค่ะทุกคน เอาโทรศัพท์กลับมาแล้วเนาะ ตอนนี้กี่โมงคะ กลับมาห้องพักกันนะคะ แล้วคืนนี้ก็ไปนอนต่อพรุ่งนี้ค่อยว่ากันว่า จะไปไหนกัน ไป มองไม่เห็นว่ะ ตี 2:18ใครนั่งกินข้าวธนิตาหนึ่ง นาภาหันหน้าไปซิกินอะไรอ่ะ น้ำ กินอะไรอ่ะ
กินได้ว่าดูซีรีส์จีนด้วย
ก่อนหลังเข้าพัก before after นี่คือห้องที่ผู้หญิงอยู่กัน3 คน ห้องที่ผู้หญิงอยู่กัน3 คนนะคะ นี่แหละหญิงแท้ 100% Final call เหลือ2 คนนะคะ Final call กับการออก ไปกันต่อจ้าวันนี้ เอเย่นแอร์ไลน์ ไป เจอคุณตันคอนเทนต์วิ่งเข้าหาอีกแล้วคุณตันสวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสาม
คุณตันหนูขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เพิ่งพักโรงแรมคุณตันมาเนี่ยเพิ่งออกจากโรงแรมคุณตัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปไหว้พระพระธาตุดอยคำครับ
คอนเทนต์วิ่งเข้าหาอีกแล้วมึง วันนี้เอาคอนเทนต์ที่3ยอม อยู่ดีๆคอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหา มาแวะซื้อดอกมะลินะคะเพื่อขึ้นไปไหว้หลวงพ่อกัน นี่ไง100พี่อ๋อมดูแดดดิ บูทเอเนจี ใช่ ที่มากันนะพี่อ๋อม แล้วคือสภาพคือกำลังจะป๊อกโกแลตแล้ว
ต้องให้จบภายใน3รอบครับพี่หรือว่ากี่รอบก็ได้อะ
อีกแล้วร้านค่ะอีคาเฟ่หนึ่งในสภาพแต่ละคนก็คือ พี่อ๋อมเป็นไง อ๋อม
เอามัทฉะมะพร้าวหวาน
เราไปนั่งข้าง อีกหนึ่งร้านวันนี้ตอนนี้เป็นไงบ้างทุกคน ท่านเอ
สดชื่น
อ่ะ อ้อมอีสอง นี่
เกลียดมาก
ที่ร้านน่ารักมากเลย
โด อาโด
ชื่อร้าน CHOP ชุบคอปคาเฟ่ปะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยเนาะตกอังกฤษ ถึงแล้วที่พักอีกหนึ่งที่
ทั้งลูกชิ้นแล้วก็ทั้ง
วันนี้กินเยอะใช่ไหม อันนี้เรากำลังจะมากาดหลังมชเนาะเพื่อน้ำ คุณมาเดินที่นี่ครั้งแรกมาเชียงใหม่หลายครั้งก็ไม่เคย นี่เนาะ ไหนกระท้อดิกระท้อกระทะดิ
โอ้โหไป
ทำไงทำไง เออ ดูผัด ซูมมา การผัดที่ถูกต้อง ช้างเผือกครั้งช้างเผือกสุกี้ช้างเผือกครั้งแรกของฉัน
ต่อไปจะไปกินลีไก่ทอดนะเป็นอาหารเหนือแท้ๆเลยแกงผัดแตง มันนิดเดียว วางเลยค่ะ
ของพี่อ๋อมนะคะโอ้ยสีน่าทานมาก
เพื่อนเพื่อนเนยแบบ
ปาร์ตี้สุกี้ช้างเผือก
ฮาร์ดี้สุกี้ค่ะ
คลิปเรายังไม่ทำเลยนะเพื่อนเออีกหนึ่งร้านแล้ว
นี่ไงจิ้นส้ม
ที่
จิ้นส้ม
หมูยอ
หมูยอแล้วก็อะไรจ๊ะ หมูทอดเนี่ยพี่อ๋อม
สั่งอ่ะ
หมูยอหมู
เอาหมูยอหนึ่ง
ชื่อร้านดีหมูทอด
อ๋อจดใช่ไหมครับ
อ๋อจด
อาหารพื้นเมืองนะคะ ไปค่ะอีกหนึ่งร้าน ไปตัวข้างในไหม
ต่อมาพี่ยังไม่มาเลย
ว้าว เป็นร้านอาหารนะ อาหารมาแล้วนะคะ
สองอาหารมากโอ้โหมันจับ
มื้อนี้ กับการที่ถ่ายคอนเทนต์ยังไม่จบหนึ่งสอง
ไว้ขอวอลอาหารหน่อยนะสี่สาม
มาแล้วอาหารนะคะพี่ออก
ทำไมไม่เอาเปอริเอะ
อะไรจ๊ะ
ร้านนี้คือเพื่อนเอทำกันบ้านมาเลย
น้ำแร่ ใช่ดีมาก
ถูกใจเจ๊อ่อมหนึ่ง
ถูกใจมาก
อีกหนึ่งร้าน มีข้างบนอยู่ตรงนู้น พี่อ๋อมกินอะไรจ๊ะ
โคโค่มัทฉะค่ะ
เพื่อนเอกินอะไรคะ
มัชชาราเต้
กินเพียวมัทฉะค่ะ
คิดตอนนี้สมาชิกหายไปคนหนึ่ง
หายไปหนึ่ง
สภาพคาเฟ่วันนี้ คาเฟ่โต๊ะมีไม่นั่งนะคะ นั่งพื้นนี่หนึ่งหนึ่งนี่สองปิดคลิปแล้วสำหรับวันนี้เชียงใหม่กี่วัน เชียงใหม่กี่วันพี่อ๋อม3 วัน 2 คืน
3 วัน 2 คืน
3คำ
แกงอ่อมหมู
<laughs> ชลิตา ขอเชียงใหม่3คำ
อ่อมมากค่ะ
เอ3คำสำหรับเชียงใหม่
ร้อน ร้อนมาก
บ๊ายบายไปละรอขึ้นเครื่องปึ๊บ